เออมันดีครับเด้เนี่ย
คือหยังจังเขาเอิ้น ฉายานางงามพระกฐิน
สตอเด้เนี่ย
นรัตตั้งฉายาให้ข่อย
กฐินนี่ถือว่าเป็นมีสารอาหารมีหยังคือกันแบบดีส่ำสตอเพิ่นว่าเรามองข้ามไป
ข่อยบ่ข้ามจักเที่ยเด้อมีแต่บ่เป็นนี่
ในบ้านเนาะ ปลอดสารพิษ
พื้นบ้านเราบ่ต้องว่ามีสารก่อมะเร็งไป อ่ะ
พอพอพอค่ะ ขอบคุณมากๆ
นี่เป็นต้นโกโก้นะครับพี่น้องนี่โกโก้ อ่า ชมสวนเกษตรอินทรีย์ครับ อันนี้เป็นต้นยังก่อน
อินทผลัมเอาต้นใหญ่มาลง
อินทผลัมต้นใหญ่ มันจะเป็นหมากโลบ่นี่
ปีนึงเป็นหมาก
อืม
มันธรรมดามันขั้นสูงเท่านี้ ต้นหนึ่งหมื่นแปดพัน
โอ้
หมื่นแปดพัน
ปลูกจังไดครับนี่
ตอนนี้บ่ถึงหรอก
ปลูกเลิกบ่
ก็คือ เอาบ่เลิกปานใด
เอาซ้ำเงามันนี่บ่
ทำเหงามันก็เอา ทรายใส่
เอาทรายดิ
เพื่อมันจะหากจะไปได้ง่าย
อืม
เอามาหากล้วยเฮา ปอเทือง
นี่ปอเทืองกำลังเป็นดอกเป็นหมาก นะครับ นี่คือกล้วย
ถือว่าสมบูรณ์อยู่หกเจ็ดหวี
กล้วยหอมบ่
เพิ่นเพิ่นจะอยู่ส่ำนี้มาตรฐานเพิ่นเจ็ดหวี
กล้วยหอม
หอมทองนี่จะค้ำไว้ครับ เพราะว่ามัน
ใส่ไหมครับ
มันอ่อนมันอ่อนแอ
ครับ
มันบ่คือน้ำว้า
อ๋อ
เวลาลมมามันสิหักใช้วิธีค้ำ
ประมาณหกเจ็ดหวีเนี่ยเนาะ นี่งามๆครับ หอมทองสวยๆ หอมดอก
ฟังอยู่ครับนี่อยู่ ปลูกเป็นปุ๋ยพืชสด
ครับ
ปรับปรุงร่วงดิน
ปอเทือง
เครื่องคือพวกเป็นกำลังมาตอมเลย
เป็นปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ย
ปรับปรุง
ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอก
ดอกเลยงาม
ออกดอกออกหมากนะครับมีหมากมีดอกมีกำลังมีดอกนะครับแมลงก็มาตอม โอ้ หลายตัวนี้ เนี่ยหอมทองกล้วยหอมทอง บางต้นกำลังออกหนอออกต้นเนาะหลายนะ
นี่นี่ โอ้ยโอ้ย กล้วยไข่กล้วยไข่
อ๋อกล้วยไข่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นกล้วยไข่
ไข่กำแพงเพชร
ว้า
นี่จะเป็นหอมทอง
กล้วยไข่นี่มันกล้วยไข่นะครับพี่น้องบ่แม่นหอมทองเด้อเว้าผิดว่าหั้น <laughs> เออ กำลังออกหน่อครับ
แดงแดง
อ๋อ
มันจะออกแดงแดงก้าน
อันนี้กำลังขึ้นใหม่เนาะ
ก้านแดง
งามครับต้นนี้
กำลังขยายมาก
ต้นใหญ่อวบ
คลุมดินไว้
อ๋อ บักถั่วฟักฟ้า
เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน จะมีสารอาหาร
ถั่วฟักฟ้า
จำพวกไนโตรเจนสูงตรงนี้
อืม
เฮ็ดให้ดิน
ธาตุเอ็นเนาะ ธาตุเอ็น ถั่วฟักฟ้า ปลูกเพื่อ บำรุงดินนะครับ
ฝนมาผมจะเอามาโคมา
ให้มันเน่าลงนี่เลยบ่
มันเอาลงนี่
บ่ได้ไถกลบบ่ได้หยังดอกติ
ผมว่าไทย
อ๋อ
หากมัน มันนิดหน่อย มันต้องแตกขึ้นมันหอมหอม
หอมทองสวยๆครับ
ทำไมมันขึ้นนอนเนาะ
ขยับขยายออกมา เพิ่นอยากชมหัวชมสวนเพิ่นว่า
โอ้แม่พี่ แต่ว่าฝน
<laughs>
ฝนนี่ฝนสิมาดินี่
อันนี้ ตัวแม่เปี้ยงนะครับพี่น้อง
เห็นว่า ฝนสิมาดินี่ โอ้ธรรมชาติธรรมชาติครับนี่มันเป็น
เออ
ภูมิปัญญาครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านท่านแม่เปียงมาแต่เขาบ่แรงก็
แม่เปี้ยงพายครับ โบราณเพิ่นว่าคันบ่แล้งก็ท่วม <laughs>
ใช่นะใช่นะ ชัวสิ มาคักอยู่
ลอยในน้ำแม่เป้งพาย
อืม
แม่เป้งมดแดงนะครับพี่น้อง
โอ้ ไป อ่อนๆเลย นั่นมาแล้ว
<laughs> เบิ่งบรรยากาศเลาะสวนนะครับ สวนอินทรีย์นะครับพี่น้อง อ่า พืช พืชผล พืชไม้ พืชกินหมากหลายนะครับ
อีเล็กยังก็มีแต่ว่าบ่ตัดมันอยู่นำกัน
อืม
เลือกกิน กินก็ได้
อยู่นำกัน ผักกฐินต้นน้อยๆก็เป็นหมากดีครับ <laughs> อันนี้คือเพิ่นเพาะกล้วยนะครับ เป็นกล้วยหอมทองเนาะ หอมทองนะครับ
เอาตัวนี้ล่ะตัวมันตากแดดนี่ไปปลูกเลย อืม
โอ้ย ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
จังค่อยเอาไปปลูกถงจังค่อยเอาขึ้นมาถงเสียถงดำเพาะที่เพาะต่อ
<laughs> อ๋อบ่ ให้เฮา ให้เฮา จั่งใดนี่ ปลูกจั่งใด
ปลูก วิธีปลูกก็ขุด ได้เม็ดแห้งดีเป็นออกไป
อ๋อ ให้ได้เม็ด
กำลังงามเลยแตกการเหลือง
ครับ
ตอนปลูกที่แรกก็เอาหายังบังแดดแห้งหน่อยกันแดดช่วงบ่ายนั่นล่ะเพราะว่าที่นี่ก็ตากแดดนั่นล่ะตากแดดใส่แล้วให้มัน
อืม
กลมกลืนให้มันอยู่ได้บ่บ่ให้มัน สากไปถือแดดปานใดนะก็ให้มันอยู่หาเนื้อไป
ตัวนี้ ตัวนี้เอาออก บ่ได้สีกบ่นี่
เอา เอาออกบ่บ่ฉีกก็ได้
บ่สีก อ๋อ คว่ำเลย
ที่ความนั้นก็ดึงดึงก้นปุ๊บปุ๊บใส่ประโยชน์ได้อีกนะ
โอเคครับ ครับผม